ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Aonni Channel กันอีกครั้งนะครับผม ตอนนี้ขึ้นอยู่กับเกม Black Myth Wukong ใน Day ที่ 7 โอ้โห เลขสวย 7 แต่เพิ่งจะอยู่ Chapter 3 ก็มาครึ่งทางแล้วมั้ง Chapter 3 อะปะ จะบอกด่านนี้อุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือ เอฟเฟกต์หิมะ โอ้โห โคตรกระตุกบอกเลย คอมใครไหวก็คือโชคดีไป แต่คอมฉันก็คือ สภาพ <laughs> โอเค ถ้างั้นก่อนดูคลิปนี้เนี่ย ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ ใครกดแล้วเนี่ย ไปรับชมกันเลย let's go เหมือนฉันจะเจอตัวอะไรบางอย่าง ที่มันดูเป็นบอสมาก ฉันว่าใช่ โอ้ แต่ frame rate ตกเวอร์ตอนนี้ มังกรเหรอ แต่ล็อกเป้าไม่ได้อะทำไงอะ เอาได้ละ แข่งไปก่อน โอ้ my god ใส่ฟ้าด้วย โอ้โห ทุบไม่โดน แทงไปเลย โอ้โห อือหือ เรามีเตอร์โปยไก่ช่วยตีอะเนี่ย แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เติมเลือดแป๊บ โอ้เลือดเพิ่งครึ่งเดียวเหรอ โอ้ย มันกระตุกอะดิ โอ้โห เฮ้ย ให้ตีบ้าง โอ้โห ตีฟาดไม่ได้อีก บ้านนะ แข็งไป โอ้โห แข็งนิดเดียว โอ้โห โอ้โห คอมจะระเบิดแล้วจ้า ใจเย็น เฮ้ย อะไร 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 คาเคนเหรอ เฮ้ย น่ากลัวจัด ขอฟาดสักที คืออะไร มองไม่เห็น ไม่เห็น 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 กูจมน้ำเหรอ โอ้ย กระตุก กระตุกเกินคุณพี่ เติมไปไก่สู้ๆ โอ้โห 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 เอากดผิด นี่แหละ นี่แหละ ยังไง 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 นิดเดียว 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 นิดเดียวคอมจะพังแล้วค่ะ อือหือ อย่ามีเว็บ 2 พอ
神仙做不成，又被你这猢狲欺负！哎呦，
ยังไงกูมาถูกทางใช่ไหม
哎呀，老夫横竖是动弹不得了，非吃一颗虚构老弟炼制的还魂丹药不行啊！
จะตายก็ตายลีลาเกิน อะไร หรือว่าเป็นร้านค้า เฮ้ยเป็นร้านค้าเหรอ อ๋อทอกได้อย่างเดียว โอ้โหกูมาเดินเล่นไม่ได้มาเจอบอส ไอ้บ้าเอ้ยแล้ว skill แชมป์หมดแล้วไง เออจะรอดไหมเนี่ย โอ้โอ้โห มานาจะหมดแล้วค่ะคุณพี่ เออได้อยู่ได้อยู่ ทางล่าง อืม เอ้ยมึงจะบิน อะไรนักหนาวะ ฮะ เออ เออลงไป ลงไหมลงไหมกูเนี่ยลงไหม ทุบอีกที แล้วคือโอ้โหกล้องสลับ โอ้แข็งว่ะชิบหาย เฮ้ย stamina หมดแล้วเว้ยให้กูหลบหน่อย โอ้โห จะบ้าตาย จะแข็งอีกแล้วเนี่ย เตรียมตัวแข็ง คือตียังไงก่อน โอ้โห ยังไงยังไงยังไง อืม เฮ้ย กูเบื่อมากอีพวกบินได้เนี่ย อืมอืม ยังไงยังไงครับมึงจะบินอีกนานไหมเนี่ย จะให้กูตีไหม โอ้โห โอ้โห อย่าให้กูมีธนูนะ ชิบหายชิบหายชิบหายเติมเลือดด่วนเติมเลือดด่วน แล้วคือมานาหมดแล้วตอนเนี้ย กูกดหลบรัวๆละ โอ้ยมองไม่เห็นวะ โอ้ยอือหือ คือถ้าจะยากขนาดเนี้ยอันนะ พี่ ขอฟาดสักทีนะ โอ้ ไม่เที่ยวโอ้โห มึงจะบินอะไรนักหนาอีเวนนี่ โอ้โห ขอปีกได้ไหมวูคอง ยังไงยังไม่จบอีกเหรอ จบเถอะ หนีอีกแล้ว ชอบหนีจริงบอทเก็บนี้ โอ้โห กูว่าแล้ว cutscene มันต้องมากับบอส บอสตัวนี้แอบหลอนนะ แล้วพื้นที่แคบอยู่นะ ตกเหวได้ไหมเนี่ยเสียวนะ ว้าย โดนเปิดก่อนอีกแล้วทำไมใช้ stun ไม่ได้วะ เอ้ยบั๊กอะไรอะ มองไม่เห็น เลิศ มุมกล้องเวนมาก เจอกันอีกแล้วนะคะ โอ้โห ฟาดสักทีดิ แปลงร่างได้ปะ โอ้แม่งใช้น้ำแข็งวะ แล้วคือมุมกล้องส้นตีนมาก <laughs> เออ กูจะมองเห็นอะไรเนี่ย ล้มไปซะ หลวงพี่มาหลวงพี่ เอ้ยหลวงพี่อยู่ไหนวะ ทุบไปทีนึงดีเออ อุ้ยใกล้จะแข็งแล้วว่าเราอะ สวยละ นั่นไง กูไม่เคยแพรรี่ตรงจังหวะเลย อ๋อเฮ้ยขอเติมเลือดก่อนใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมันเปลี่ยนธาตุเหรอ มีธาตุพิษด้วยเหรอบ้านะ เฮ้ยลุกไม่ได้
用尽终成空。
มึงจะแข็งแกร่งมาละ สักทีได้เปล่าเออ หลบหลบ ฟาดหลบแล้วฟาด แป๊บนึงนะขอรี stamina แป๊บ ฟาดไม่โดนนั่นไงกูว่าละ เอ้ย stamina หมดหลบก่อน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 โอ้ หรือเราต้องอัพ stamina บ้างแล้ววะ ไม่ฟาดไม่โดนอีกแล้วเว้ยเฮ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 ้ย มานาพอใช้ปะวะสัตว์อีกเนี่ย เฮ้ยโอ้โห คุณพี่แรงมากคุณพี่ ฟาดสักดอกหนึ่งดิเอ้ยหลบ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  ดิจิตอลเอ้ยไปไหนโอ้โหเกือบโดน ไกลละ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 ไกลไกลแล้วเอ้า ไม่นะ คุณนึกว่ามีอะไรตก cutscene อีก สะดุ้งโหยงเด้อ แค่นี้นะ ไม่มีอะไรนะ <laughs> โอ้ยเก็บได้เว้ย ชิปหายละ มาเก็บต้นไม้เจอบอสเลยจะบ้า แปลงร่างไปดิ จุ๋ม คือแล้วอีพวกดอกไม้มันมีระดับบอสแบบนี้ด้วยเหรอ มานาหมดเหรอ อ๋อไม่หมดนี่ ยังไงวายวายวาย ฟาดสักแหม่ดิ ไม่ได้ไง เฮ้ยมันแผ่ราก รากมันเป็นพิษหรือเปล่ามันไง มันจะฮีลลิ่งหรือเปล่า ไม่ได้นะ อ๋อมันมีลูกกระจอกออกมา มันซัมมอน ใจเย็นนะคะคุณเนี่ยเฮ้ยโดนพิษว่ะ ขอฟาดแล้วแตกเลยได้ไหม โอ้ได้ชุดเหรอ โอ้เท่อยู่ ไอตัวใหญ่ๆนั่นบอสปะ ถ้าใช่ ก็เจอกันหน่อยดีกว่าแต่เดินมาไกลมากเลยนะถ้าตาย จบเลยนะ ไม่ใช่บอสว่ะมอนข้างทางเหรอ ว้าย เชี่ยมอนข้างทาง ถามจริง แต่ขออ่านไว้หน่อยคือแบบตัวมันใหญ่เกิน ตีได้แค่ส้นตีนนะนะ หลบก่อน หลบมึงจะล้มไหมมึงไม่ล้มกูล้มเอง โอ้โห เฮ้ยล้มแล้วเอ้ยโอ้โหกระตุกเวอร์ ตีตูด <laughs> โอ้ นี่มนข้างทางจริงดิ บ้านะ โอ้ยก็แต่ก็เลือดเยอะอยู่นะ แป๊บนึงนะ ฟาดสักปังว่า ยังไงแตกปะ ยังไม่แตกเหรอ อีกสักทีไปสะกิดปลายตีน ยังไงลูก โอ้โห โหได้ตังค์ 3,000 โคตรเยอะ ข้างหน้าเนี่ย ใช่แหละเนาะ โอเคบอสสุดท้ายของวันนี้ จะไปนอนแล้วจ้าแต่เดินช้ามากจะถึงกี่โมง ล็อกเป้าหมายเรียบร้อย คือตียังไงเป็นลูกไฟเหรอ โอ้โหพื้นเป็นเลือดเหมือนอีบอสเสือเลย คืออุ๊ยมันดูดเลือดเข้าไปว่ะ โอ้นี่คืออ๋อเหมือนอีบอส เสียงอะ ตีขายอะเบื่อว่ะ ขอแบบขยายร่างได้ปะ หมายถึงลิงอะขยายร่างไม่ใช่บอสนะ เออ โอ้โหอะไรนักหนาวะน่ะ เฮ้ย ไม่ดีแล้ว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  หลังล่างก่อนแล้วกัน จ้วง จ้วง จ้วงไป จ้วงอีกที อีกสักทีหนึ่ง แล้วก็หม่งไป นั่นแหละแล้วก็ซอยอย่างนี้เลย แต่ไม่โดนไง ขอหม่งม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 าริมงตาเจดีคู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ๋อใช้ไปแล้วเหรอ คืออย่าอยู่บนเลือดมันใช่ไหม โอ้โหเจ็บว่ะเจ็บเจ็บว่ะเติมเลือด เฮ้ยจะสตันแต่ไปทำให้ล้ม ก็ได้อยู่ นั่นแหละ เบื่อตีขามาก ฟาดสักหวดสักทีแบบแรงๆ เออ ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วไงล้มแล้วลุกคุกคานชีวิต อย่าโดนเลือดมันรู้จอยแม่งสั่นเลยโดนเลือดปุ๊บ ขอรี stamina มึงนะ หลบไม่ทันวะ คุณพี่เอ้ยโอ้โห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 หลายอย่างเกินหลายอย่างเกินแล้วมึงเยอะไปแล้ว เอ้ยทำไมหลบไม่ได้อะ ฟาดได้ปะ โอ้งอ้าวชนะ ง่ายกว่าที่คิดเว้ย ก็ดีแล้วจุด save ไกล แตกไปเลย โอ้ดูดกลืนได้เว้ยเฮ้ยเวล60พอดีแจ่ม <laughs> โอเคแล้วทุกคนแล้วสำหรับ episode นี้ใน day ที่ 7 ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ใครชอบยังไงไม่ชอบไงสามารถเม้นพูดคุยกันได้นะในช่องคอมเมนต์ เอาละสำหรับวันนี้พอเท่านี้แหละครับ ไปละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ใน day ที่ 8 สวัสดีครับ